สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวอ้อยใจค่ะ วันนี้จะมาลองทำเค้กนึ่งครั้งแรกค่ะ มาเริ่มทำกันเลย ตีไข่กับน้ำตาลค่ะ ตีให้แค่พอน้ำตาลละลายก็พอค่ะ ค่ะ จากนั้นตามด้วยกะทิค่ะ จะเปลี่ยนจากกะทิเป็นนมหรือเป็นน้ำส้มก็ได้ค่ะ น้ำมันพืชค่ะ ผงฟูกับแป้งผสมเข้าด้วยกันเลยค่ะ จากนั้นใส่แป้งและผงฟูค่ะ ใส่ลงไปผสมกันค่ะ ค่ะ แค่คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ อ้อยจะแบ่งออกมาผสมสีนิดนึงค่ะ ก็ใช้พิมพ์มัฟฟินค่ะ อ้อยก็จะได้หกอันค่ะ ค่ะ อ้อยก็อยากให้มันแตกเหมือนถ้วยฟูนะคะ ก็ใช้ไม้ปลายแหลมค่ะ จุ่มน้ำมันแล้วก็กากบาทด้านบนค่ะ ค่ะ อ้อยก็ใช้ผ้าค่ะ กันน้ำหยด แล้วก็นึ่งไฟแรง สิบห้า นาทีค่ะ ค่ะ ก็ลองผ่าดูข้างในขนมก็นุ่มดีค่ะ ค่ะ วันนี้ครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ ก็ยังออกมาไม่สวยเท่าไรค่ะ แต่รสชาติอร่อยอยู่ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ